สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งนะครับมาไกลมากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโพสต์ขออนุญาตเปลี่ยนลุคคอมเมนต์ทะลุพันช่วงหนึ่งเดือนกว่าที่ผ่านมานะครับชีวิตของอุ๋งอิ๋งรัตนาพรสมาชิกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับได้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วด้วยการแสดงบนเวทีที่ทำให้เธอนั้นได้กำลังใจและก็มาลัยสนับสนุนไปจนถึงการมีเพลงฮิตอย่างหอบฝันมาหลังฮ้านรวมไปถึงลุคของเธอด้วยครับโดยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับได้โพสต์รูปปัจจุบันที่แต่งตัวเต็มที่พร้อมกับแคปชั่นว่าขออนุญาตเปลี่ยนลุคค่ะจนทำให้แฟนๆตื่นเต้นและก็เข้ามาคอมเมนต์กันถล่มทลายครับถึงความเปลี่ยนแปลงของอุ๋งอิ๋งหลังเข้ามาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับซึ่งในเวลาไม่นานนะครับแฟนๆก็ได้เห็นลุคของอุ๋งอิ๋งล่าสุดคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเธอก็ทะลุ สองพัน ข้อความเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมกับชื่นชมข้ามไปยังช่างแต่งหน้าที่อยู่เบื้องหลังของลุคอุ๋งอิ๋งนั่นเองครับล่าสุดนะครับอุ๋งอิ๋งเองก็ได้บันทึกเสียงเพลงเลือกเขาสาอ้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วและก็ได้ถ่าย เอ็ม วี วันที่แปดมีนาคมที่ผ่านมาครับและผลงานที่สมบูรณ์จะปล่อยให้ได้ชมกัน สิบสี่ มีนาคมซึ่งจากความสำเร็จของเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านก็ทำให้เพลงเลือกเขาสาอ้ายน่าจับตามองสุดๆครับเรตติ้งแรงไม่แผ่วนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำสาวน้อยเสียงพุ่งกังวานที่เป็นหมอลำแม่เหล็กดึงดูด เอฟ ซี ตามติดผลงานแห่เฝ้าหน้าฮ้านเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเหนียวแน่นล่าสุดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองก็ได้มาลัยต้อนรับจัดเต็มจากแม่แม่แฟนคลับ เจ็ดแสน กว่าบาทครับถือว่าเยอะที่สุดตั้งแต่เป็นหมอลำมาเลยไม่เท่านั้นครับบอสโจยมนิลยังดันต่อไม่หยุดไปให้สุดครับจ่อปล่อยซิงเกิลใหม่เลือกเขาสาอ้ายให้ เอฟ ซี ได้ฟังกันที่แน่ๆอุ๋งอิ๋งถูก up level ความน่ารักสวยใสตามวัยครับด้วยเมคอัพมืออาชีพได้เนรมิตให้อุ๋งอิ๋งเป็นสาวสวยสะพรั่งดูโตกว่าวัยนิดๆครับเพื่อแฟนๆจะได้ชมโชว์สวยๆออร่าพุ่งได้เต็มๆจากอุ๋งอิ๋งคนนี้ครับอย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในซิงเกิลต่อไปด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ